นายพลเวียดนามประกาศจะยึดกรุงเทพให้ได้ภายในสองชั่วโมง หลังจากขับไล่อเมริกาและเข้ายึดกรุงไซ่ง่อนได้สำเร็จ หลังจากสงครามเวียดนามสิ้นสุดกองทัพอเมริกาได้ถอนกำลังออกจากเวียดนาม เวียดนามมีแผนที่จะยึดทุกประเทศในแถบอินโดจีน ทั้งกัมพูชา ลาว ไทย หลังจากการเข้ายึดและแทรกแซงลาวและกัมพูชาได้สำเร็จ กองทัพเวียดนามมียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยและกำลังรบที่มีประสบการณ์ และได้ประกาศจะยึดกรุงเทพของไทยเป็นลำดับถัดไป และจัดการรวมให้เป็นประเทศเดียวกันโดยปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ แผนนี้มีชื่อว่าแผนสหพันธรัฐอินโดจีน เวียดนามกับกัมพูชาและลาวนั้นเป็นคอมมิวนิสต์คนละสายกัน เวียดนามเป็นคอมมิวนิสต์สายรัสเซีย ส่วนลาวและกัมพูชาเป็นคอมมิวนิสต์สายจีน เมื่อเกิดความขัดแย้งระหว่างจีนกับรัสเซีย เวียดนามก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านทันที กัมพูชาที่อยู่ดีไม่ว่าดี มีการโจมตียั่วยุตามแนวชายแดนเวียดนาม ทำให้เวียดนามนำกองกำลังบุกเข้ายึดกัมพูชา กัมพูชาในตอนนั้นอยู่ในภาวะสงครามกลางเมือง ระหว่างกลุ่มเขมรแดงกับกลุ่มกัมพูชาประชาธิปไตย การเกิดความขัดแย้งในคนในชาติเดียวกัน ทำให้กัมพูชาที่ธรรมดาก็สู้เวียดนามไม่ได้อยู่แล้ว ยิ่งอ่อนแอมากลงไปอีก เวียดนามผู้เหนือกว่าในทุกด้านจึงสามารถยึดกัมพูชาได้อย่างไม่ยากเย็นนัก เมื่อกัมพูชาตกอยู่ในกำมือของเวียดนามอย่างเบ็ดเสร็จ เป้าหมายต่อไปคือการส่งกองทัพเข้าบุกไปยังลาว ลาวเป็นประเทศที่รักสงบ เรื่องการทหารนั้นเวียดนามจึงเหนือกว่าอย่างมาก และเวียดนามสามารถเข้ายึดครองลาวได้อย่างง่ายดายเช่นกัน เป้าหมายต่อไปคงเป็นประเทศไทยอย่างเลี่ยงไม่ได้ และถือเป็นการแก้แค้นที่ไทยเคยส่งทหารเข้าร่วมกับอเมริกาในสงครามเวียดนาม ไทยในขณะนั้นแสนยานุภาพไม่สามารถสู้กองทัพเวียดนามได้เลย ทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนทหารและเทคโนโลยีทางการทหารไทยมีอาวุธอยู่ในประจำการที่ค่อนข้างล้าหลังเมื่อเทียบกับเวียดนามแล้ว เวียดนามได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียเป็นอย่างมาก ทหารเวียดนามกว่า สองแสน นายบวกกับทหารลาวและกัมพูชา เคลื่อนกำลังเข้าประชิดชายแดนไทยเป็นแนวยาว พร้อมยิงปืนใหญ่เข้าทักทายไทยตามแนวชายแดนและไทยจึงได้ส่งกองทัพเข้าต้านทาน ในช่วงแรกเวียดนามที่มีความแข็งแกร่งสามารถยึดบ้านร่มเกล้าบ้านช่องบกบ้านทับโทของไทยได้เนื่องจากเวียดนามต้องการควบคุมชายแดนไทยให้ได้อย่างเด็ดขาดเพื่อตัดการสนับสนุนและการส่งกำลังบำรุงต่อเขมรแดงเวียดนามเคลื่อนพลลุกล้ำเข้ามายังเขตแดนไทยประมาณห้ากิโลเมตร มีการตั้งฐานยึดเนินสำคัญสำคัญดัดแปลงและปรับปรุงเพื่อตั้งรับการโจมตีเป็นอย่างดีบังเกอร์เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กมีการติดตั้งระบบเครื่องปั่นไฟติดตั้งปืนต่อสู้อากาศยานรายล้อมด้วยฐานปืนใหญ่ที่พร้อมยิงสนับสนุนทั้งในลาวและกัมพูชาเพื่อรับมือกับไทยอย่างเต็มที่ บริเวณช่องบกนี้เองมีชายแดนติดต่อกันสามประเทศหรือที่เรียกกันว่าสามเหลี่ยมมรกตการรบที่ช่องบกช่องบกมีที่ตั้งอยู่ในอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีมีทิวเขาพนมดงรักกั้นเป็นแนวเขตแดนมีเส้นทางติดต่อข้ามไปมาหากันได้ ลักษณะภูมิประเทศเป็นหุบเขาสลับซับซ้อนมีป่ารกทึบยากแก่การตรวจการทั้งทางพื้นดินและอากาศใช้เป็นแหล่งซ่อนพรางและกำบังเป็นอย่างดี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กองกำลังสุรนารีได้ใช้กองกำลังเข้าผลักดันและขับไล่กองกำลังต่างชาติตามแผนยุทธการ ดี แปด เนื่องจากภูมิประเทศเป็นเขาสูงชันป่ารกทึบมีกับระเบิดในพื้นที่จำนวนมาก ทำให้ฝ่ายไทยประสบความยากลำบากในการเคลื่อนที่และการดำเนินกลยุทธ์ในครั้งนี้ไทยสามารถผลักดันทหารต่างชาติออกจากพื้นที่ได้แต่ไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ เนื่องจากเวียดนามยังคงครองพื้นที่บริเวณเนิน ห้าร้อย สี่ศูนย์แปด สามแปดสอง และ สามเก้าหก อยู่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กองกำลังสุรนารีได้กำหนดแผนยุทธการดีเก้าใช้กำลังเข้าตีเพื่อผลักดันและทำลายฝ่ายตรงข้ามที่ยังยึดพื้นที่อยู่โดยใช้กำลังจากกรมทหารราบที่ สิบหก เพื่อเข้าตีในห้วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึง สาม ครั้ง สามารถยึดเนิน สามเก้าหก ได้ ต่อมาได้จัดกำลังเพิ่มเติมจากกรมทหารราบที่ หก วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ไทยได้ปฏิบัติการโดยใช้กำลังจากกองพันทหารราบที่ หนึ่งหกสอง กองพันทหารราบที่ หกศูนย์สาม และกองกำลังทหารพรานเข้าตีที่หมายเนิน สี่ศูนย์แปด เนิน สามแปดสอง รวมทั้งกองกำลังจากร้อยลาดตระเวนระยะไกลกองกำลังสุรนารีจัดกำลังเป็นชุดปฏิบัติการขนาดเล็กทำการโจมตีเป้าหมายหลังเนิน สี่ศูนย์แปด ฐานที่มั่นฝ่ายเวียดนามและสามารถตีที่หมายได้สำเร็จแต่ไม่สามารถรักษาที่หมายไว้ได้เนื่องจากถูกระดมยิงจากปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดและปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังอย่างหนาแน่นจนต้องถอนตัวออกจากที่หมาย หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ กองทัพภาคที่สอง ได้จัดตั้งฐานบัญชาการและอำนวยการออกแผนยุทธการเผด็จศึกสั่งใช้กำลังส่วนต่างๆจากกองทัพภาคที่สองประกอบด้วย ห้ากองพันทหารราบ หนึ่งร้อย ราดตระเวนระยะไกล ยี่สิบเจ็ดร้อยทหารพราน หนึ่งร้อย รถถังสนับสนุนด้วยปืนใหญ่และกองกำลังทางอากาศกองพลทหารราบที่หกได้รับคำสั่งให้จัดกำลังเพิ่มเติมจากกรมทหารราบที่หกและกรมทหารราบที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ฝ่ายไทยใช้กำลังทุกส่วนเข้าตีที่หมายเนิน ห้าหกห้า สี่ศูนย์แปด ห้าศูนย์ศูนย์ สามแปดสอง และ สามเจ็ดหก โดยพร้อมเพรียงกันในเบื้องต้น ฝ่ายไทยสามารถเข้าตีที่หมายเนินต่างๆโดยได้รับการต้านทานเพียงเบาบางเท่านั้น ต่อมาเวียดนามได้ทำการตีตอบโต้ ระดมยิงปืนใหญ่ปืนยิงลูกระเบิดใช้กำลังเข้าตีเป็นระลอกอย่างต่อเนื่องไทยมีเวลาจำกัดในการตั้งฐานดัดแปลงที่มั่นขาดความต่อเนื่องในการส่งกำลังบำรุง และเส้นทางที่ยากลำบากไม่สามารถต้านทานได้จึงถอนกำลังออกจากที่หมายเนินต่างๆ หลังจากเข้าตีในครั้งนั้นไทยได้พัฒนากลยุทธ์ในการเข้าสู่ที่หมายในลักษณะชุดปฏิบัติการขนาดเล็กเคลื่อนที่เข้าแทรกซึมเข้าที่หมายหลายทิศทางลาดตระเวนซุ่มโจมตีเจาะเส้นทางเข้าหาที่มั่นริดรอนกำลังฝ่ายตรงข้ามให้อ่อนกำลังลง ห้วงพฤษภาคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ฝ่ายไทยได้ใช้กำลังเป็นชุดปฏิบัติการขนาดเล็กทำการเข้าตีที่หมายเนินต่างๆในลักษณะแบบป้อมค่ายสามารถยึดฐานที่มั่นได้บางส่วนขุดคูติดต่อเข้าหาที่มั่นกดดันเวียดนามอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเวียดนามได้ถอนกำลังออกจากที่หมายเนินต่างๆตามแนวเขตแดนประเทศไทยในปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบ การรบที่ช่องบกตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ฝ่ายไทยสูญเสียกำลังพล หนึ่งร้อยเก้า นาย บาดเจ็บ หกร้อยหกสิบสี่ นาย สถานการณ์การรบในช่วงแรกเวียดนามเป็นฝ่ายได้เปรียบการรุกของฝ่ายไทยเป็นไปอย่างยากลำบากเพราะเป็นป่ารกทึบที่เวียดนามมีความชำนาญและประสบการณ์ที่เหนือกว่าและเวียดนามยังวางกับระเบิดจำนวนมากและมีการใส่สารพิษลงยังแหล่งน้ำในบริเวณดังกล่าวและสารพิษนี้มีฤทธิ์ถึงสามปีถึงน้ำจะแห้งไปแล้วก็ตามซึ่งได้ส่งตัวอย่างสารไปให้กรมวิทยาศาสตร์ทหารบกทำการตรวจสอบและได้รับผลการยืนยันว่าในน้ำทุกแหล่งมีสารพิษเจือปน อีกปัญหาหนึ่งที่สร้างความยุ่งยากให้ทางการไทยได้ไม่น้อยนั่นคือกับระเบิดซึ่งเป็นชนิดใหม่ที่มีขนาดเล็กไม่ต้องใช้การฝังดินเหมือนปกติเวียดนามใช้วิธีส่งกำลังขนาดเล็กมาวางระเบิดตามแนวป่าแล้วถอนกำลังออกจากพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วระเบิดประเภทนี้ไม่สามารถทำอันตรายถึงชีวิตแต่สามารถทำให้ขาขาดจนถึงหัวเข่าได้ซึ่งมีทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากระเบิดชนิดนี้จำนวนมากและเวียดนามยังสามารถรบกวนและเลียนแบบการสื่อสารของไทยทันทีที่มีการติดต่อสั่งการทางวิทยุ เวียดนามจะทราบตำแหน่งและยิงปืนใหญ่โจมตียังแหล่งกำเนิดเสียงทันทีระบบนี้คาดว่าน่าจะได้มาจากโซเวียตไทยจึงปรับกลยุทธ์การสื่อสารให้เป็นความลับมากขึ้น และลดการใช้วิทยุสื่อสารให้น้อยลงเวียดนามยังลุกกลับด้วยการส่งกำลังเข้าโจมตีฐานทหารไทยอย่างหนักโดยใช้ฐานปืนใหญ่ในลาวและกัมพูชายิงสนับสนุนทำให้การรบที่ช่องบกมีความรุนแรงมาก กำลังส่วนต่างๆจากกองทัพภาคที่สองถูกส่งเข้ามายังแนวรบอย่างต่อเนื่องและสนับสนุนด้วยกองกำลังทหารพรานค่ายปักธงชัยและหน่วยรบพิเศษลพบุรีถูกส่งเข้าไปในลาวและกัมพูชาเพื่อค้นหาฐานปืนใหญ่และทำลายระบบส่งกำลังบำรุงเมื่อแผนการรบแบบใช้กำลังจำนวนมากเข้าโถมโจมตีไม่ประสบความสำเร็จแผนการรบที่สมรภูมิเขาค้อถูกนำมาใช้กับการรบที่ช่องบกคือการรบแบบป้อมค่ายโดยใช้การวางกำลังและส่งกำลังสนับสนุนในแนวหลังให้มั่นคงอย่างต่อเนื่องจากนั้นใช้ทหารพรานลาดตระเวนซุ่มโจมตีและแทรกซึมเข้าหาฐานข้าศึกอย่างช้าๆโดยขุดบังเกอร์แบบเกาะติดข้าศึกจากการบันทึกวิดีโอและคำบอกเล่าในการเข้าตีเวียดนามในครั้งนั้นซึ่งมีทหารเวียดนามครอบครองเนินดังกล่าวราวหนึ่งกองพันและเป็นทหารภูเขาทหารพรานได้ขุดบังเกอร์รุกเข้าหาทหารเวียดนามอย่างต่อเนื่องและจะไม่ยิงปะทะโดยไม่จำเป็นเมื่อเข้าใกล้ในระดับหนึ่งจึงหยุดแล้วส่งกำลังและอาวุธเข้ามาตรึงกำลังแบบเผชิญหน้าไว้แบบมองเห็นหน้ากันได้เลยทำให้ฝ่ายเวียดนามสับสนและกดดัน เพราะไม่ทราบว่าทหารไทยจะเอายังไงทั้งยังอยู่ในระยะใกล้ไม่สามารถโจมตีได้ด้วยปืนใหญ่การเกาะติดฐานเวียดนามของฝ่ายไทยโดยไม่โจมตี ทำให้เวียดนามกดดันเป็นอย่างมากทางไทยยังมีการตั้งฐานปืนใหญ่เพื่อสนับสนุนการเข้าตีและซ่อนพรางเป็นอย่างดีสำหรับยิงถล่มตอบกลับฐานปืนใหญ่ของเวียดนาม เมื่อไทยพร้อมช่วงดึกได้ยิงปืนใหญ่และเครื่องบินรบแบบ เอฟ ห้า เอฟ เข้าทิ้งระเบิดอย่างหนักและได้เข้าตีฐานตอนใกล้รุ่ง การรบเป็นไปอย่างดุเดือดและทางฝ่ายไทยยังได้ตรวจพบฐานทหารเวียดนามในลาวแล้วแจ้งพิกัดปืนใหญ่ระดมยิงโจมตีอย่างหนักทำให้ฐานปืนใหญ่และคลังกระสุนของเวียดนามถูกถล่มราบทั้งฐาน การโจมตีในครั้งนั้นไทยใช้เครื่อง แอล สิบเก้า ลาดตระเวนและการรายงานพิกัดโจมตีอย่างแม่นยำจากการโจมตีครั้งนั้นสามารถยึดศพทหารเวียดนามได้ สี่ร้อยสี่สิบห้า ศพและจับเป็นเชลยได้ สิบสอง นาย ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากรวมถึงจรวดแซมแบบยิงประทับบ่า ทหารเวียดนามที่เหลืออยู่ถอยร่นเข้าไปยังเขตกัมพูชาหลังจากสูญเสียฐานหลายแห่งเวียดนามเริ่มถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ กลับเข้าไปยังกัมพูชาแถมยังถูกโจมตีจากกลุ่มเขมรแดง พร้อมทั้งการยิงปืนใหญ่สนับสนุน จากฝั่งไทย ทำให้เวียดนามถูกตีขนาบ และถอยเข้าไปยังเขตประเทศกัมพูชาทั้งหมด หลังจากนั้นทางฝ่ายทหารไทยได้เข้ายึดและตั้งแนวป้องกันอย่างหนาแน่น จนทำให้สงครามครั้งนี้ สิ้นสุดลง วีรกรรมทหารไทยในครั้งนี้ คุณควรจะกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ สวัสดีครับ